16 ปีเนาะพี่นาง 16 ปี ปีหน้านี่ 17 แล้วมาอยู่นี่ เพราะว่าลูกสาว 15 อากาศก็ให้อากาศก็บริสุทธิ์พร้อม จนแสบคอ <laughs> เว้าดังบ่ได้ สวัสดีจ้าพี่นางแม่นางแม่ลำปางเด้อจ้าแม่นจ้า พี่นางอันเพิ่นเป็นคนอุบล อยู่พุ่น บ่ได้อยู่บ่ได้เซาดอก ตกปลาสามีตกปลา ถ้าเฮาถ้ากินปิ้งปลามื้อนี้
Because you have the right to contract. When you learn that, you learn the capacity of contracting on the private side. It's so
เธอใจเย็นๆเด้อเธอมีพี่นางแล้วมีเธอแล้วก็มีฉัน5 ล้านดวงตาสวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เป็นเด็กดีของคุณมาก อีกถูกต้องยังอยู่จ้ากำลังฟังอยู่จ้าขอบคุณจ้าพี่นางขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีค่ะพี่หนานพี่หนานจะไปนอนแล้วยินดีที่ได้รู้จักจ้าสันพี่นาง ทักทายเธอเด้อยินดีที่ได้รู้จักสันหยังพี่รัชนี หาลางเที่ยกะอัน หาลางเที่ยกะอัน ขึ้นเครื่องสิแหมพี่รัชนี แม่นแม่นหึ แม่นอ้าวบ่อยู่จังหวัด อ้าวอยู่ จังหวัดใดจ้า
What form do you have to fill out in order to get a private
Internet slow. What the heck? โอ้ย เข้ามาครั้งแรกเนาะเมื่อวานก็ได้หมู่ใหม่มาสองคนเนาะ คุณเจริญกับคุณนั่น ไมตรีนะ เอ่ยนามที่ไม่ได้ รู้จักชื่อค่ะที่ไม่ได้เอ่ยนามว่าซั่นพี่นางว่าเนาะจ้ะเนาะทักทายเนาะพี่นาง ฟ้าพี่นางคุณบ่ได้เห็นคำนี้โดนแล้วเด้พี่นางคุณบ่ได้เห็นคำนี้โดนอีหลีสวัสดีเพื่อนๆรอบก็ไปง่ายๆบ้านฉันกับอเมริกา15 นาทีเธอฉันขับรถไปฉันไปได้ตลอด บ่ได้ยากเด้ หรือว่าเพราะว่าฉัน เด้อจ้า มีความรักความเมตตาแบ่งปันเด้อจ้า ให้ความรักให้กันและกันจ้าสวัสดีค่ะคุณรัศ เบ้ยคือกัน มันสิเป็นอันนี้แหมอัน เอิ้นบ่ถูกเนาะ เลขอยู่นี่ส่วนสามีก็อัน ก็บ่ได้ง่ายจ้ะพี่นาง ก็บ่ได้กันบ่ง่ายส่วนเราสิส่วนเราสิเว้ากับเลารู้เรื่อง วัฒนธรรมต่างกันพี่นางเอาอีหลี รอบห้อง ไกล แต่ว่าแฮ่งฉันสิบอกว่า ถ้าฉันอยากไปติประเทศที่ฉันอยากไปติ ถ้าฉันไปเที่ยวยุโรปจั่งซี้แหม ความหมาย ฉันอยากรู้ ฉันสิไปเสิร์ชถามอันคุณพี่ Google อยู่
Countries. So what part of
มาแล้ว อ๋อฉันรู้อยู่ <laughs> เพราะว่าฉันก็ไปเบิ่งอันนี้อยู่แคนาดาไปพู้นบ่มีปัญหา สวัสดีจ้าพี่นางแม่นางแม่ลำปางเด้อจ้าแม่นจ้าพี่นางอันเพิ่นเป็นคนอุบล ต้มไป เสียงชัดค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ รักๆทุกคนเด้อจ้าจ้าขอบคุณค่ะพี่ตุ้มไปเที่ยวหลาย ไปเที่ยวยากนำไปเที่ยวนี่ล่ะจ้ามันก็เลยบ่ได้เฮ็ดห่าลางเที่ยก็ขึ้น เอ้าคือลบออกบ่ไกลแต่ว่าแฮ่งฉันสิบอกว่า ถ้าฉันอยากไปติประเทศที่ฉันอยากไปติ <coughs> ขอจ้าขอบคุณค่ะเพื่อนๆสุดยอดจังเลยมีแต่กุ้งนี่ล่ะเว้าอยู่นี่บ่รู้นะคะว่าซั่นพี่อันนางว่าเนาะจ้ะสวัสดีคุณตันกตัญจรีนะคะว่าซั่นอันพี่มีดินแดนเมืองในฝันจ้าคล้ายๆหลายคนแม่นบ่ถ้าแม่นก็กดหนึ่งถ้าบ่แม่น <laughs> จะเป็นไฟยกมือมาแล้ว1 ล้าน2 ล้านดวงตาสวัสดีค่ะมากับลูกจ้าเจ้าสาวปากแปรๆแม่นแม่จ้า <laughs> เอาบ่ได้ติ่งเคียงหยังกับเน็ตสโลว์ก็ทะเลก็สวยบรรยากาศก็ดีดีค่ะพี่นางบ่แม่นทะเลจ้ะมันคือแม่น้ำโขงนี่ล่ะพี่นางมันบ่แม่นอันนั้นดอกพี่นางมื้อนี้กุ้งสิไปอยู่เด้อสิบอกให้ฉันทันได้เคยไปอันอีสานใต้บ่ทันได้เคยไปฉันอยู่แต่อีสานเหนือขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาพี่อันเดี๋ยวพี่ตุ้มเราไปเที่ยวที่อันแม่เจียวโอ้เอาเฟิ่มปรับเสียงก่อนถ้าบ่มีไผกดก็แสดงว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่สวยเพิ่นว่าสวยเบิดทุกประเทศสวยเบิดเธอเด้อจ้าบ่แม่นน้ำเค็มแต่น้ำจืดอันนี้น้ำจืดแต่ว่ามันสิไหลลงไปพุ่นน่ะอเมริกาพุ่นน่ะจ้ะวอชิงตันดีซีอันนี้มันสิไหลฉันเคยเสิร์ชเบิ่งแม่นๆฉันก็รู้อยู่ฉันเข้าใจอยู่ แกคิดว่าแคนาดา คุณแต่ เอิ้นแต่คุณแต่นี่ล่ะ เอ้ย ขอร้องแล้วอย่าให้เอิ้นชื่อแปลกประหลาด ฉันก็เที่ยว ต่างคนก็ต่างเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตหน้าร้อนเที่ยวทุกคนเด้อ บ่ได้อยู่ซื่อๆ บ่ได้นั่ง พี่นางนั่งเว้านำกุ้งก่อนเด้อ ระบายออกมาโลด บ่เป็นหยัง กุ้งฟังได้อยู่ คันขา คันขา โอเค เด้อ เธอแตกเกาะติดตลอด เธอแตก พี่น้องป้องปายขับรถอยู่จ้า เธอขับรถอยู่ติ เดี๋ยวนี้ พี่ราชนีก็ทักทายเธอแต่เนาะ ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนค่ะ ต่อไปเราจะเป็นเพื่อนกันซึ่งกันและกันตลอดไป บ่ได้รัก บ่เห็นกันก็กินข้าวบ่ลง มาแล้ว มาแล้ว แม่เสี่ยวจ๋า ฉันจะพยายาม ปลาม่วนหาปลาหั่น ออนซอนหลายเด้อจ้า ชอบปลาคือกัน แม่น คุณสามีเพิ่นตกปลา เดี๋ยวสิพาไปเด้อพี่นาง เอาเปลี่ยนเรื่องใหม่บัดนี้ 49 ปีนี้ค่ะ หลานหกคน ลูกชายติดสามีนั่นสาม ก็มีลูกสาว มันเป็นความภูมิใจของเฮาเนาะจ้ะ ถ้าเฮาได้แหม กุ้งก็ภูมิใจอยู่เด้ เพราะว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า จับมือไปด้วย Terry Nelson สวัสดีค่ะ Good morning. How are you, Terry Nelson? อากาศดี แม่น อากาศดี ตามมาเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณดวงตาเด้อจ้ะเด้อ สวยๆเนาะ แปลเด้อ อาศัยอยู่ใกล้ติหึ แม่นบ่ แม่นบ่เข้าใจ มื้อนี้หัวหยองเด้อ มื้อนี้ ลูกสาวถักเปียให้มื้อคืน มื้อวานนี่ล่ะ แต่ว่าบ่แก้ มันเป็นความภูมิใจของเฮาเนาะจ้ะ ถ้าเฮาได้แหม กุ้งก็ภูมิใจอยู่เด้ เพราะว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า จับมือไปด้วย ดินแดนเมืองในฝันจ้า ใครๆหลายคน แม่นบ่ ถ้าแม่นก็กด 1 ถ้าบ่แม่นแต่เดือนมกราพุ้น แม่นบ่ บ่แม่น กุ้งได้แต่เดือนกุมภาพุ้นล่ะ พี่ราชินี สวัสดี ปลาม่วนหาปลาหั่น ออนซอนหลายเด้อจ้า ชอบปลาคือกัน แม่น คุณสามีเพิ่นตกปลา เดี๋ยวสิพาไปเด้อพี่นาง เอาเปลี่ยนเรื่องใหม่บัดนี้ โอเค ฉันก็ยัง โอ้ ว่าดีเด้ล่ะเนาะ เว้าถึงว่ามันหลายประเทศมันก็ นี่ก็ พี่รัชนีก็ทักทายพี่นางเนาะจ้ะ วิวสวยจังเลยค่ะ แม่นจ้ะพี่นาง วิวทุกคน ว่าซั่น พี่นันว่า สวัสดีค่ะคุณนายไดอารี่ พี่ตุ่มทักทายเด้อจ้ะ คุณนายอารีไดอารี่ติดหนวดไปละ พี่สตัง ก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่สตัง สวัสดีนะคะเนี่ยค่ะ คุณก็อยู่ตามแม่น้ำแบบนี้แหละเนี่ย แมน แมนแมนแมนเข้าใจเลย ไม่ใช่ถ้า คุณเจริญทักทายพี่รัชนีคือกันเด้อจ้ะทักทายกันเนาะแต่ละคน กุ้งก็บ่รู้เอาดีค่ะคุณพี่หนาน ทักทายเด้อจ้ะเด้อพี่หนานแม่นจ้ะ5 ล้านดวงตา แต่ว่าก็เขียนมาเด้อ5 ล้านดวงตาฉันบ่รู้อีหลี ฉันอยากไปอยู่เด้เว้าก็เว้า ฉันอยากไปเที่ยวแหมเธอ คือสิสวยแหมเธออยากไปอยู่เด้แม่ลำ
The larger area, making them safe.
Good morning, good morning หมู่อีหลี เว้าซื่อๆซะฉันเปิดมาฉันก็พ้อ